คริสเตียโนโรนัลโดยังไงก็ยังเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอยู่วันยันค่ำครับโรนัลโดครับคือแบบอย่างชั้นยอดของแท้นะครับผมสตาร์วัย สามสิบเก้า ปีครับยังทำประตูไม่ได้ตลอด สี่ เกมของทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับโดยล่าสุดได้พลาดจุดโทษในเกมกับสโลวีเนียพร้อมน้ำตาครับยังดีครับที่ทีมเนี่ยดวลเป้าเข้ารอบมาได้ครับซึ่งทางมาร์ติเนสกุนซือของฝอยทองเนี่ยก็ยกย่องโรนัลโดคือแบบอย่างสำหรับความสำเร็จของแท้นะครับผมถือเป็นเรื่องสำคัญครับที่ได้เห็นนักเตะที่คว้าแชมป์มากมายแล้วทุกอย่างครับและมีสถิติมากมายทั้งจำนวนเกมในการลงเล่นให้กับทีมชาติและก็เรื่องของการทำประตูด้วยนะครับสำหรับมาร์ติเนสได้กล่าวไว้ครับความสดใหม่ที่เขานำมาสู่ทีมนั้นน่าเซอร์ไพรส์มากๆครับเขาเป็นแบบอย่างสำหรับคนที่ต้องการชนะในทุกวันครับคนที่ต้องต่อสู้ในทุกวันครับเพราะ passion ของเขานะโอ้โหแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาเกลียดความพ่ายแพ้ขนาดไหนครับเขาต้องการชนะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละครับมันคือ passion ของผู้นำครับที่จะทำให้น้องๆในทีมน่ะเรียนรู้กับเขานะครับผมสำหรับโรนัลโดครับตั้งเป้าหมายเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดที่จะทำประตูในศึกฟุตบอลยูโรชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครั้งนี้ให้ได้นะครับโดยทีมจะเจอกับฝรั่งเศสในรอบแปดทีมสุดท้ายวันคืนวันนี้นะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปถ้าวันนี้แพ้ฝรั่งเศสบอกว่าสถิตินั้นก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับเพราะว่าแกนั้นได้ออกมาพูดเองนะครับว่ายูโรครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยูโรครั้งสุดท้ายของตัวพี่แกด้วยนะครับผมก็ลุ้นนะครับลุ้นให้แกทำประตูได้แล้วก็สร้างสถิติให้ วงการฟุตบอลนั้นได้จดจำชายที่มีชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ